อ่าเริ่มเลยครับ ถอยให้มันเห็นให้มันเห็นมือครู ให้มันเห็นมือครูไอ อ่าสอบ อีกหนึ่งหัวข้อนะก็คือการลากขนานนะครับ ในการขึ้นงาน ทุกครั้งจะต้องมีการลากขนาน หรือว่าแม้แต่ลากปากกานะครับ ใช้หลักการเดียวกันนะครับ จะต้องให้ งานเนี่ยขนานกับระดับของเคเบิลนะครับนั้นก็แล้วเราก็ต้องเปลี่ยน หัวที่เป็นหัว จับดอกสว่าน ซึ่งบางทีจริงๆเราก็ต้องล็อกล็อกหัว spindle ไม่ให้มันขยับ แต่ตอนนี้ ตัวล็อกเหมือนว่าข้างในมีปัญหานะครับ ตัวเซ็นเซอร์ข้างในมีปัญหาอาจจะมันทำให้ล็อกไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไรก็ใช้กันตรงนี้ นะครับงั้น วิธีการอันดับแรกเลยก็คือหนึ่งคลายคลายน็อต นะครับคลายน็อตคลายน็อตให้เรียบร้อย นะครับ คลายน็อตให้เรียบร้อย นะครับสองใช้สายตาเล็ง ขอบนี้ก็ขอบของชิ้นงานหรือตรงไหนก็ได้ที่เรานะครับ ใช้การเล็ง อ่าแล้วก็ อ่าให้ใกล้เคียงนะครับ อ่าแล้วก็ทำการ หมุนนิดนึงอ่าไม่ต้องแน่นมาก พอเคาะได้ นะครับอ่าวัสดุที่ใช้เคาะนะครับ ต้องเป็นวัสดุที่มี อ่าความแข็งน้อยกว่าวัสดุงาน หรือว่า อุปกรณ์จับยึดของเรา นะครับ เช่นอลูมิเนียมทองเหลืองทองแดงอย่างเงี้ย ห้ามใช้เหล็กเคาะกับเหล็กนะครับ เพราะว่าจะทำให้มีรอย บุบที่หน้างาน นะครับ ทีนี้ก็ วิธีการก็คือเราจะลากนะครับโดยใช้ไดแอนนะครับ ลาก นะครับลาก ก็จับระวังนะครับเรื่องของไดแอน ระวังร่วงนะครับงั้นเราจะต้องล็อก ให้แน่น พอพอหมุนให้แน่นเสร็จ อาจจะเพิ่งขยับนะครับ ใช้มือ มือเนี่ยล็อกนิ้วก้อยล็อกก่อน นะครับ ล็อกแกนกันหลุดก่อน แล้วทำการบิด นะครับล็อกนี้หรือใครถนัดซ้ายก็ ล็อกบิด ตอนคลายเหมือนกันคลายออก นะครับ เอามือประคองแล้วก็หมุนเสร็จกระชากกลับอย่างนี้เอาออก ใส่ ใส่กระชากไม่ได้ นะต้องหมุนบอลให้มันจับก่อนแล้วก็ล็อกแล้วก็มือข้างหนึ่ง จับสวิตช์แล้วก็หมุน นะครับ อ่า นี่เรามาลาก ทีนี้ปัญหาการลากมันก็คือ เรื่องของ การมอง อ่าไม่รู้ว่ามันจะอลามอีกหรือเปล่า นะครับเราจะลากหรือลากฝั่งนี้อ่าแต่ฝั่งนี้ข้อเสียก็คือ นาฬิกาหันไปฝั่งนู้นเราก็ต้องหมุน ทางตามนาฬิกา อืม อ่าวิธีการนะครับ เราอาจจะหมุนอย่างนี้ก็ได้ให้ดูง่าย แล้วแต่ ความถนัด วิธีการอ่ะครูเอาอย่างนี้ดีกว่าจะได้ถ่ายวิดีโอได้เห็นนะครับ ผิวที่เราจะลากจะต้องหนึ่งจะต้องเป็นผิวที่เรียบสองนะครับ เราห้ามกดให้มันลึกไปสุดอย่างนี้เพราะว่าถ้ามีหลุมเนี่ย ปลายของไดแอนจะเข้าไปที่หลุม จะทำให้ ไดแอนตัวนี้เกิดการหักดังนั้นเราให้เราแตะนิดเดียวนะครับจากตำแหน่งว่างจนถึงแตะไปแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวครูไล่ดูใช้เวลาไม่นานจะทำให้ซ้อมก็จะได้นะครับ ปึ๊บ อ่าอย่าลามอีกแล้วกัน เอียงนิดนึง ไม่เกินสิบห้าองศา นะครับนับได้ถ้าเกินนั้น อ่าไม่ดีนะครับ ปึ๊บ อ่าแตะนะครับ อ่าดูนะครับดูที่เข็มนะครับแตะ อ่าระวังตัวนี้ด้วยเราจะชน อืมอ่า ระวังนะครับตรงนี้ไม่ชนนะแตะนิดเดียวนะครับจากตำแหน่งนี้เข้ามา อ่าอย่างนี้ประมาณสองแก๊ก แล้วก็ปรับแกนนะครับให้เป็นแกน x นะครับดู ไป x นะครับต้องชัวร์นะครับถ้าหมุนแกน y เมื่อไหร่ก็กระแทกนะครับ แล้วก็ต้องชัวร์แล้วก็ปรับมาที่หนึ่งร้อย อ่าตัวนี้อ่าที่ทำการหมุนเริ่มก่อนหมุนนะครับอ่าดูนะครับอ่าก่อนมั่นใจที่จะหมุนนี่ นี่ นะครับก่อนที่เราจะมั่นใจหมุนปั่นเนี่ยเราจะต้อง ชัวร์ก่อนนะโดยการขยับนะขยับแล้วก็มองที่ไดแอน ต้องชัวร์นะไม่ใช่ปั่นอย่างเดียวนะครับปั่นเสร็จมันจะกระแทกอ่าทีนี้มาดูนะครับวิธีการ หาบริเวณเคาะที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะข้างล่าง นะครับดูนะครับ อ่าอย่างนี้หมายความว่าอ่าเข็ม หมุนไปทางด้านซ้ายหมายความว่าอ่างานมันพูดง่ายๆก็คืองานมัน อ่างานมันบิดจำลองนะงานมันบิดอย่างนี้นะครับเข็มวิ่งอย่างนี้งานมันบิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องเคาะงานไปนี่ การเคาะงานไปนี่เราจะเคาะชิ้นงานเลยหรือว่าจะเคาะที่ ที่ข้างล่างนี่เราเคาะนี่ อ่าดูนะครับปรับแกน y หนึ่งขีด อ่าหนึ่งขีดเจ็ด x ปั่นอ่าเคาะ เคาะ อ่าแกน y ปรับ อ่า อ่า เคาะ อ่า เกินนะครับตัวนี้เกินหมายความว่าต่ำแล้วเพราะนั้นเคาะด้านนี้ อ่า สูง อ่า เมื่อเริ่มใกล้เคียงนะครับ ให้เราขันเข้าอีกนิดนึงเพื่อลดการเวลาเราเคาะแล้วมันจะเกิน เคาะนิดนึง นี่เคาะ มา ปรับให้อยู่ที่ ปรับแกน Y นะครับ หมุนไปที่แกน Y แล้วก็ อ่าปรับให้อยู่ตรง หมุนไปที่คูณหนึ่งก็ได้นะครับ ให้ให้พยายามหาเลขอ่าโดนนะครับคู่โดน อ่า เลขที่ตรงหน้าเรานะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ก็จะเป็นเลขหกสิบ พยายามอย่าไปหมุนนาฬิกานะครับ มันจะทำให้หลวมนะแล้วมันจะทำให้นาฬิกาเนี่ย เสียนะครับปรับเอาแล้วก็หมุนแกน x คูณหนึ่งร้อย หมุนอ่านี่นี่คือสูง สูงนะครับ สูงก็คือหมายความว่าหมุน ตามเข็มนาฬิกามันสูงเพราะฉะนั้นเราต้องเคาะสวนออกมาหรือเคาะฝั่งนี้ เคาะฝั่งนี้ให้งานออกมานี่เคาะนี่ให้งานมานี่ถ้าต้องการไปนู่นก็คือเคาะนี่งานก็จะไปนู่นโอเคง่ายๆหลักการง่ายๆแค่นี้ แต่วิธีการนะครับห้ามหมุนจนสุดแล้วเคาะ ถ้าเข็มมันขยับอยู่อย่างเงี้ยอ่าให้เคาะได้ทันที อ่าเคาะจนกว่าเข็มมันจะไม่วิ่งไปอีกทางหนึ่งอ่าอย่างเงี้ยประมาณนี้เห็นไหมครับ ใกล้เคียงอ่าหลังจากนั้นเราก็มาปรับเข็ม แกน Y นะครับให้อยู่ตรงเลขที่อยู่หน้าเรามองชัดเจนแล้วก็ คูณ x คูณหนึ่งร้อยอ่าหมุนไปอ่าว่ามันเลยจากขีดยาวไปเท่าไหร่อ่าอย่างนี้หมายความว่าต่ำเอาหัวท้ายอ่าอย่างนี้คืองานหมายความว่างานน่ะ งานตัวนี้น่ะเห็นไหมครับพอวิ่งมาจากนี่มาถึงเนี่ยตรงเนี้ยต่ำตรงนี้สูงเท่ากันเราจะเอาหัวกับท้าย เป็นหลัก อ่าทีนี้มันอยู่ตรงขีดแล้วเห็นไหมครับว่าได้แล้ว งานตัวนี้แอนอ่าเรียกว่ามันมีอ่าองศาแอนอยู่เพราะฉะนั้นเราเอาหัวกับท้ายนะเป็นหลักในการสอบ อ่าโอเคครับหนึ่งขีด จับเวลาห้านาทีในการทำงานนะครับโอเคอ่า